สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่น เลขเด็ดมาเลสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็น สี่ สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่สองบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่ง หลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันรางวัลที่สาม หลักหน่วยรางวัลที่สองบวกหลักสิบรางวัลที่สอง และหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่สามค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนที่ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยค่ะ เอาละค่ะ เราก็นำผลรางวัลของ สาม รางวัลของงวดก่อนหน้านะคะ มาทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลัง เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบห้าคูณสิบห้า เท่ากับ ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า เก้าสิบเก้าคูณสามสิบสาม นะคะ เท่ากับ สาม สอง หก เจ็ด และ หกสิบเอ็ดคูณเก้าสิบ นะคะ เท่ากับ ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ สาม ห้า เก้า เจ็ด สอง สี่ และ หก ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะ ก็จะได้เป็น สองบวกสาม เท่ากับ ห้า ศูนย์บวกห้า เท่ากับ ห้า เจ็ดบวกหก เท่ากับ สิบสาม ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามค่ะ และ สามบวกห้า เท่ากับ แปด เลขเด็ดที่เราได้นะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า สาม สอง หก เจ็ด ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า เก้า ห้า ห้า สาม แปด แปด สาม ห้า เก้า สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด และ แปด แปด สอง เก้า ค่ะ ในสูตรนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม รางวัลกันเลยทีเดียวค่ะ ที่เข้าเต็มๆนะคะ นั่นคือ ศูนย์ สาม ห้า เก้า ห้า ห้า สาม แปด และ แปด สาม ห้า เก้า ค่ะ ตัวเลขรางวัลใหญ่ที่เข้านะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณรู้ก่อนออกสูตรต่องวดเต็งเลขเด็ดมาเลในงวดที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น ห้าสิบห้าคูณสามสิบแปด นะคะ เท่ากับ สองศูนย์เก้าศูนย์ แปดสิบสามคูณห้าสิบเก้าเท่ากับ สี่แปดเก้าเจ็ด และสามคูณห้าสิบเก้าเท่ากับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหลักร้อยไม่มีใส่เลขศูนย์ค่ะเลขเดี่ยวที่เราได้นะคะก็จะได้เป็นเก้า ศูนย์ สี่ แปด สอง เจ็ดและหนึ่งค่ะตัวเลขจากศูนย์นะคะก็จะได้เป็นแปดบวกศูนย์เท่ากับแปด สองบวกศูนย์เท่ากับสอง เจ็ดบวกเก้าเท่ากับสิบหกใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหกค่ะ และสี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ เลขเด็ดคู่ชุดในงวดที่ยี่สิบแปดสิงหาคมที่เราจะจับคู่ชุดให้นะคะก็จะได้เป็น สองศูนย์เก้าศูนย์ สี่แปดเก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ดเจ็ด เก้าศูนย์สี่แปด แปดสองเจ็ดหนึ่ง แปดสองหกสี่ และศูนย์หนึ่งหกเก้าค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเลขเด็ดเลขปังมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันงวดต่องวดกันเลยค่ะเน้นย้ำกันอีกรอบนะคะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะใครชอบตัวเลขไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย